เฮ็ดงานเป็นเวลาจั่งซี้เขามีเวลาถ่ายคงถ่ายคลิป แต่ว่าคลิปนี่สิถ่ายได้อยู่ดอก แต่ว่าลงแบบคุณภาพให้คนเบิ่งนี่ยากพี่น้อง บอกตรงเพื่อนติดตามมาเขาได้ติดตามทุกอย่างคือคือหมายถึงว่าคลิปคุณภาพ ที่เฮาจะเสนออิหยังไปแต่ละเรื่องละเรื่องเขาอยากติดตามเฮาเขาสน ลงหยังก็ได้ลงเนาะ เพราะว่าสิวางเงินเพิ่นนี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นผมยาก
ถ้าดังคลิปเดียวก็ เฮาเป็น โชเฟอร์ขับรถพอขับรถอื่นนอนบ่ได้พี่น้องเล่นเล่นหลายก็ ประสาทเสียนะ ลงหยังก็ได้ลงเนาะ เพราะว่าสิวางเงินเพิ่นนี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นผมยาก
ถ้าดังคลิปเดียวก็ ลงหยังก็ได้ลงเนาะ เพราะว่าสิวางเงินเพิ่นนี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นผมยาก
ถ้าดังคลิปเดียวก็ คนอื่นบ่ยากแต่ยายนั่นยาก <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมใบบัว
ใช่แล้ว
อืมจะตั้งใจกันเด้อเด็กน้อยสิเข้าโรงเรียนแล้วเพื่อนติดตามมาเขาได้ติดตามทุกอย่างคือคือหมายถึงว่าคลิปคุณภาพ
ใช่ไหม
ที่เฮาจะเสนออิหยังไปแต่ละเรื่องละเรื่องเขาอยากติดตามเฮาเขาสนสิยากกว่าเก่าพี่น้อง
อันนี้ใคร อันนี้ใครอยู่ดี
ใครวะเอาเอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะปู่ย่าตายายก่อน สวัสดีค่ะ มันบ่ได้อยู่แบบ มองๆแม่งๆคือเขาเจ้าของสินะ ไปธรรมดาไอ้ ขี้แสดงว่าเศร้าเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ สิเศร้าเหรียญแล้วบัดนี้ตั้งใจเฮ็ดงาน เพราะว่ามันสิได้ออกต่างจังหวัดขับรถขับเรืออึดหลับอึดนอนบ่ได้ดอก เพราะว่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว มื้อนี้ยายนั่งก็ มาคุยนิดๆมันบ่ได้อยู่แบบ มองๆแม่งๆคือเขาเจ้าของสินะผ่านก็ยังผ่านยากอยู่พี่น้องเอ้ย ยายว่า สิเซาเด่นดอกสิตั้งใจหาเงิน หาเงินหาคำ ลงหยังก็ได้ลงเนาะ เพราะว่าสิวางเงินเพิ่นนี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นผมยาก
ถ้าดังคลิปเดียวก็อยู่กับดันร้านน้อยใบบัวน้องใบบัว แต่ย่าก็จะออกไปทำงานแล้ว
ออกทำงานกันเลย
แค่นั้นว่าสิเศร้าเล่นพี่น้องเอ้ยว่าสิปิดโหมดอาชีพจังไดวะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว มื้อนี้ยายนั่งก็ มาคุยนิดๆเฮาเป็น โชเฟอร์ขับรถพอขับรถอื่นนอนบ่ได้พี่น้องเล่นเล่นหลายก็ ประสาทเสียนะอยากเศร้าเล่นไป
สองเอ้ยสามนับสามกันไหม
สิปิดเมื่อโหมดมืออาชีพล่ะพี่น้องสิเศร้าเล่นแล้วล่ะ
นับสามค่ะ พ่อมือ
ถ้าบ่เห็นยายก็
ดีถูก
ยายนั้นก็คนอื่นบ่ยากแต่ยายนั้นยาก ใช่ไหม ใช่ไหมใบบัว
ใช่แล้ว
อืมจะตั้งใจกันเด้อเด็กน้อยสิเข้าโรงเรียนแล้วนิดหน่อยเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิออกไปทำงานแล้วพี่น้อง
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ติ๊กเลย
เอ้
เดี๋ยวคนติ๊กติ๊ก
นี่อยู่กับหลานน้อยมื้อนี้
เราอยู่ข้างหลังไงวะ
เฮาได้ลงคลิปเฮาก็ได้ลงอยู่ดอกแต่ว่าเฮาลงคลิปแบบ
สี่ หก เจ็ด
เพื่อนๆหมู่เพื่อนกันจั่งซี้พวกคลิปเรียวนำกัน
สวย
ผ่านก็ยังผ่านยากอยู่พี่น้องเอ้ย ยายว่า สิเซาเด่นสิตั้งใจหาเงิน หาเงินหาคำมันสิยากกว่าเก่าพี่น้อง
อันนี้ใครอันนี้ใครอยู่อีก
ใครวะเอาเอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะปู่ย่าตายายก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆเดี๋ยว มื้อนี้ยายนั่งก็ มาคุยนิดๆเขาเจ้า
เก่งมาก
เขาเจ้าชอบเฮาเบิ่งเฮาจังซี้
หายาไอ้ไอ้ยา เรา
พวกขายของขายเพื่อนติดตามมาเขาได้ติดตามทุกอย่างคือคือหมายถึงว่าคลิปคุณภาพ
ทำ
ที่เฮาจะเสนออิหยังไปแต่ละเรื่องละเรื่องเขาอยากติดตามเฮาเขาสน สิลงหยังก็ได้ลงเนาะ
แต่ผม
เพราะว่าสิวางเงินเพิ่นนี่คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
แต่ผมยากอ่ะ
ถ้าดังคลิปเดียวก็เฮาได้ลงคลิปเฮาก็ได้ลงอยู่ดอกแต่ว่าเฮาลงคลิปแบบ
สี่ หก เจ็ด
เพื่อนๆหมู่เพื่อนกันจั่งซี้พวกคลิปเรียวนำกัน
สวย
หยังซี้เขาพวกช่องดังๆเพิ่นนี่
นั่นด้วยค่ะอี
เขาได้เงินแท้พี่น้อง
เรื่องนี้ของพ่อ
ได้เงินแท้ตัวนั้น
สี่สองสามสี่สอง
แต่ยายว่ายายคือสิ
สี่สอง
คือสิบ่ได้เงินเพิ่นดอก
สอง
เฮาเป็น โชเฟอร์ขับรถ พวกขับรถอื่นนอนบ่ได้พี่น้องเล่นเล่นหลายก็ ประสาทเสียนะอยู่กับดันหลานน้อยใบบัวน้องใบบัว แต่ย่าก็จะออกไปทำงานแล้ว
ออกทำงาน
แค่นั้นว่าสิเศร้าเล่นพี่น้องเอ้ยว่าสิปิดโหมดอาชีพจังไดวะอยู่กับดันหลานน้อยใบบัวน้องใบบัว แต่ย่าก็จะออกไปทำงานแล้ว
ออกทำงาน
แค่นั้นว่าสิเศร้าเล่นพี่น้องเอ้ยว่าสิปิดโหมดอาชีพจังไดวะยังสิเขาพวกช่องดังๆเพิ่นนี่
นั่นด้วยค่ะอี
เขาได้เงินแท้พี่น้อง
เรื่องนี้ของพ่อ
ได้เงินแท้ตัวนั้น
สี่สองสามสี่สอง
แต่ยายว่ายายคือสิ
สี่สอง
คือสิบ่ได้เงินเพิ่นดอก
สอง
ยังสิเขาพวกช่องดังๆเพิ่นนี่
นั่นด้วยค่ะอี
เขาได้เงินแท้พี่น้อง
เรื่องนี้ของพ่อ
ได้เงินแท้ตัวนั้น
สี่สองสามสี่สอง
แต่ยายว่ายายคือสิ
สี่สอง
คือสิบ่ได้เงินเพิ่นดอก
สอง
เขาเฮ็ดงานเป็นเวลาจั่งซี้เขามีเวลาถ่ายคงถ่ายคลิปแต่ว่าคลิปนี่สิถ่ายได้อยู่ดอกแต่ว่าลง แบบคุณภาพให้คนเบิ่งนี่ยากพี่น้อง บอกตรงเพิ่นมาเบิ่งกัน
อี
มันก็ส่ำนี้นะถ้าอยากได้เงินมันก็ต้องผู้ติดตามเฮา
โอ
อยากเห็นเฮาอยากเห็นเฮาเสนอหยังสิไป
อี
นิดหน่อยเด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิออกไปทำงานแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ติ๊กเลย
เอ้
เดี๋ยวคนติ๊กติ๊ก
นี่อยู่กับหลานน้อย
เราอ หนังไงวะ
เขาเฮ็ดงานเป็นเวลาจั่งซี้เขามีเวลาถ่ายคงถ่ายคลิป แต่ว่าคลิปนี่สิถ่ายได้อยู่ดอก แต่ว่าลงแบบคุณภาพให้คนเบิ่งนี่ยากพี่น้อง บอกตรง
ตายายอยู่ไหน
นะ
ตายายอยู่ไหน
นี่อยู่ในโทรศัพท์ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะบ่เห็นยายนั่นอีกโดนอยู่ดอกโดนๆสิลง
โอ้โห คุณ
เฮาได้ลงคลิปเฮาก็ได้ลงอยู่ดอก แต่ว่าเฮาลงคลิปแบบ
สี่ หก เจ็ด
เพื่อนๆหมู่เพื่อนกันจั่งซี้พวกคลิปเรียวนำกัน
สวย
เฮ็ดคลิปทั่วไปนี่ยากสิได้เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะอยากใส่เพลงก็ใส่ได้พี่น้อง ยายนั่นสิปิดหมดเมื่ออาชีพล่ะค่ะพี่น้องอันนี้
ไปโรงเรียนไหม
เอาบ๊ายบายส่ำนี้ล่ะค่ะ
เรียไปโรงเรียน
เฮ็ดคลิปทั่วไปนี่ยากสิได้เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย แสดงว่าเซาเล่นเด้อพี่น้องเด้อ สิเซาเล่นแล้วบัดนี้ตั้งใจเฮ็ดงาน เพราะว่ามันสิได้ออกต่างจังหวัดขับรถขับเรืออึดหลับอึดนอนบ่ได้ดอก เพราะว่า มันบ่ได้อยู่แบบ ม่องๆแม่งๆคือเขาเจ้าจั่งซี้นะ บุกที่เพิ่น
ที่สวัสดี
ได้เงินนี่
ตกใจอะไรอ่ะ
บ่เฮ็ดอีหลีบ่ได้พี่น้องเบิ่งแล้ว
ที่ตกใจอะไรหนูเชื่อยางหมด คือ
เวลาเพิ่นมาเบิ่งกัน
อี
มันก็ส่ำนี้นะ ถ้าอยากได้เงินมันก็ต้องผู้ติดตามเรา
โอ
อยากเห็นเราอยากเห็นเราเสนอหยังซี้ไป
อี
ลงหยังก็ได้จั่งซี้ถ้าเราบ่
คุณยายอัน อันนี้ใคร
หวังเอาเงินเพิ่นจั่งซี้เขาก็บ่ห้ามอยากเซาเล่นไป
อันนี้แบบ สองเอ้สามนับสามกันไหม
สิปิดเมื่อโหมดมืออาชีพล่ะพี่น้องสิเซาเล่นแล้วล่ะ
นับสามค่ะ พ่อไม่มี
ถ้าบ่เห็นยายก็
ดีถูก
แค่นั้นก็ เราเป็น โชเฟอร์ขับรถ พวกขับรถอื่นนอนบ่ได้พี่น้องเล่นเล่นหลายก็ ประสาทเสียนะ คนอื่นบ่ยากแต่ยายนั่นยาก <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมใบบัว
ใช่แล้วฉะนั้น
อืมเดี๋ยวตั้งใจก่อนเด้อเด็กน้อยสิเข้าโรงเรียนแล้วยังสิเขาพวกช่องดังๆเพิ่นนี่
นั่นด้วยค่ะอี
เขาได้เงินแท้พี่น้อง
เรื่องนี้ของพ่อ
ได้เงินแท้ตัวนั้น
สี่สองสามสี่สอง
แต่ยายว่ายายคือสิ
สี่สอง
คือสิบ่ได้เงินเพิ่นดอก
สอง
ใจเฮาจั่งซี้ อันนั้นคือเป็นตาได้เงินเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ถ้าเราผ่านแล้วเราสิเฮ็ดให้มันได้เงินนี่ก็ยากเดะส่วนอยากเซาเล่นไป
สองเอ้สามนับสามกันไหม
สิปิดเมื่อโหมดมืออาชีพล่ะพี่น้องสิเซาเล่นแล้วล่ะ
นับสามค่ะ พ่อไม่มี
ถ้าบ่เห็นยายก็
ดีถูก
แค่นั้นก็ยังสิเขาพวกช่องดังๆเพิ่นนี่
นั่นด้วยค่ะอี
เขาได้เงินแท้พี่น้อง
เรื่องนี้ของพ่อ
ได้เงินแท้ตัวนั้น
สี่สองสามสี่สอง
แต่ยายว่ายายคือสิ
สี่สอง
คือสิบ่ได้เงินเพิ่นดอก
สอง
เราได้ลงคลิปเราก็ได้ลงอยู่ดอก แต่ว่าเราลงคลิปแบบ
สี่ หก เจ็ด
เพื่อนๆหมู่เพื่อนกันจั่งซี้พวกคลิปเรียวนำกัน
สวย
เนาะอยากใส่เพลงก็ใส่ได้พี่น้อง ยายนั่นสิปิดหมดเมื่ออาชีพล่ะค่ะพี่น้องอันนี้
ไปโรงเรียนไหม
เอาบ๊ายบายส่ำนี้ล่ะค่ะ
เรียไปโรงเรียน
ลงหยังก็ได้จั่งซี้ถ้าเราบ่
คุณยายอัน อันนี้ใคร
หวังเอาเงินเพิ่นจั่งซี้เขาก็บ่ห้าม
อันนี้แบบ
คนอื่นบ่ยากแต่ยายนั่นยาก ใช่ไหม ใช่ไหมใบบัว
ใช่แล้วใช่ไหม
อืมจะตั้งใจกันเด้อเด็กน้อยสิเข้าโรงเรียนแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เดี๋ยว มื้อนี้ยายนั่งกับ มาคุยนิดๆสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เดี๋ยว มื้อนี้ยายนั่งกับ มาคุยนิดๆบุกที่เพิ่น ได้เงินนี่ บ่เฮ็ดอีหลีบ่ได้พี่น้องเบิ่งแล้ว
อะไรเชียยัง
เวลาใจเฮาสิ อันนั้นคือเป็นตาได้